ใคร ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเปิดแพ็คไอคอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ให้ FC คุณโน่นี่ ค่ะ วันนี้นะคะคุณโน่อยากได้ทุกตัวเลยค่ะ แต่ที่อยากได้ที่สุดคือคากาวะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุ้นกันค่ะว่าเราจะเปิดให้คุณโน่ได้คากาวะหรือเปล่า ไปกันเลย มาเลยค่ะ ปึ๊บ เข้ามาก่อนแล้วฟับ ค่ะ ต้องเข้าไปส่องนิดนึง นี่ ไปคนนี้ก็ได้ ไปเลย เริ่มเปิดกันเลยนะคะ คนแรกใครเอ่ย จะเป็นใคร มาคนแรก ค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ต่อกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ มาไหม มาไหม อืม ยังนะคะ ยังนะคะ ไปเลย มาไหมเอ่ย ยังไม่มานะคะ รอบนี้ ไปค่ะ ชึบ อืม ยังไงคะ ยังไง ยังไงเอ่ย ฟึบ มาค่ะ มาไหม มาไหม ก็ยังไม่มานะจ๊ะ เปิดไม่เปิดคะ ล้อหลอกอะค่ะ ปึ๊บ อืมแสงสีชมพูยังไม่มานะคะ ยังไม่มานะคะ ไปค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ รอบนี้ มาไหม เอ้ย ไม่มานะคะ นาฬิกาและ งานนี้รอบนี้ต้องมาค่ะ มาไม่เอ่ย ก็ยังไม่มานะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไป ส่องพี่คากาวะอีกสักรอบนะคะ ยังไงเอ่ยพี่คากาวะ อืมยังไม่มาค่ะ ยังไม่มา ต้องมาแล้วแหละเฮ้ย อืม ไม่มานะคะ หนึ่งพันทองแล้วโอ้ยจะมาไหมเอ่ย หนึ่งพันทองแล้วนะเนี่ย ได้ลุ้นอีกแล้วค่ะได้ลุ้นอีกแล้วค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ มาไหมมาไหม อืม อะไรกันครับเนี่ย ใคร ใครเอ่ย โอ้ยลุ้นนะคะ ผิวแบบนี้ รูปร่างแบบนี้หน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ ใคร ดไวยอร์กนะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ดไวยอร์กนะคะอุ้ย ไปค่ะ โอ้มือเทพ ไม่เทพค่ะไม่มีอะไรมีแต่ดวงนะคะ รอบนี้พี่คากาวะจงสถิตณ ไอดีนี้ด้วยเธอ เอ้ย ไม่มานะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ มาไหม เอ้ย คือเราชอบแสงสีชมพูอะค่ะ แสงสีชมพูจงมานะจ๊ะ มานะจ๊ะ มาเถอะ มาเถอะนะจ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย สี่ร้อยทองสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน สี่ร้อยทองสุดท้าย มา เฮ้ย ไม่มานะคะ ออกไปให้หมด ออกไปก่อน ออกไปก่อน สามร้อยทองสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ้าย หนึ่งร้อยทองสุดท้าย เป็นความหวังอันลิบหลี่ลิบหลี่ลิบหลี่ นะคะ ร้อยทองสุดท้าย มาเถอะมาเถอะนะ คนเปิดก็ลุ้นค่ะ อยากให้ได้ค่ะ ปล่อยแล้วนะ จะปล่อยแล้วนะ เฮ้ย ไว้อะไรคะ เอ้ย ได้คนเดียวจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย วันนี้นะคะ แอดมินเปิดได้ เดอะไวท์ยอร์ค คากาวะ กับแอนดี้โคลไม่มานะคะ ก็ ทำดีที่สุดแล้วนะคะ คุณโน่ แอดมินทำดีที่สุดแล้ว ได้แค่นี้นะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย กริ๊ง